ท่านบอกว่าเวลานอนจับลมหายใจเข้าออก จนกว่าจะหลับ ถ้ามันฟุ้งซ่านไม่หลับก็เลิกเสีย อย่าไปฝืนมัน ถ้าจิตมันมีอารมณ์เรียบ จับลมหายใจไปเดี๋ยวเดียวมันก็หลับอีตอนที่มันจะหลับเนี่ยอย่าไปฝืนมัน มันจะหลับเร็วเท่าไรก็ช่าง อย่าไปคิดว่านี่นับยันหนึ่งไม่ถึง10หลับไม่ได้อย่า อย่าลืมว่าถ้าเราภาวนาก็ดี พิจารณาก็ดี กำหนดรู้ลมหายใจก็ออกเข้าออกก็ดี กำลังพิจารณาอยู่ภาวนาอยู่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ถ้าจิตเข้าไม่ถึงปฐมฌานมันหลับไม่ได้ ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานมันก็หลับ ก็เป็นอันว่าในขณะที่หลับอยู่ท่านถือว่าทรงอยู่ในฌานตลอดเวลา